นักท่องเที่ยวจีนจัดทัวร์มาสักการะขอพรพระพรหมเอราวัณครับ คนเยอะมากๆเลยครับ เต็มไปด้วยคนจีนครับ สองทุ่มกว่าๆ สุดยอดมากๆเลยครับ จัดทัวร์มาลงเพื่อขอพรในช่วงปีใหม่ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านทุกคนครับ เทศกาลปีใหม่นี้มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็เที่ยวกันให้สนุกนะครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่แยกราชประสงค์ครับ จะพาทุกท่านไปที่พระพรหมเอราวัณ ได้ข่าวว่าวันนี้มีทัวร์จีนชุดใหญ่มากๆครับ จัดมาเพื่อกราบไหว้ขอพรองค์พระพรหมเอราวัณครับ เดี๋ยวเดินข้ามฝั่งไปครับ โอ้โห เห็นแล้วคนแน่นเลยครับ ที่เขาบอกว่ามีทัวร์จีนเหมามาขอพรพระพรหมเอราวัณโดยเฉพาะครับ เป็นทัวร์ของนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ โห นั่งรอกันเต็มเลยครับ คนจีนชอบมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มากราบไหว้ขอพรพระพรหมเอราวัณครับ นอกจากจะไปวัดพระแก้วไปวัดโพไปวัดอรุณแล้ว อีกหนึ่งที่ที่ต้องมาก็คือมากราบไหว้ขอพรพระพรหมเอราวัณนี้แหละครับ นี่ด้านเดียวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านถนนราชดำริครับ สุดๆเลยครับ คนเยอะมากๆครับ ด้านในแน่นเลยตรงนี้เป็นประตูทางเข้าครับ คนเยอะมากๆครับ ล้นออกมาข้างนอกเนี่ยครับ โอ้โห เยอะมากๆครับ พี่เขาบอกว่ามีทัวร์จีนมาลงที่นี่นะครับ มา มาเที่ยวปีใหม่ด้วยที่สำคัญคือมาขอพรองค์พระพรหมเอราวัณในช่วงปีใหม่ครับ พระพรหมเอราวัณเป็นที่เลื่องลือไปทั่วครับ เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ แล้วก็คนไทยทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ทุกคนมากราบไหว้ขอขอพรที่นี่เพื่อความสมหวังความสมปรารถนาในทุกๆด้านครับ ทัวร์จีนมาลงประจำครับที่นี่ นักท่องเที่ยวชาวจีนชอบมากๆครับ เพราะพระพรหมเอราวัณครับ คนล้นออกมาด้านนอกเลยครับ มีแต่คนจีนนะครับที่สังเกตเห็นเนี่ย แล้วก็มีทุกวัยด้วย คนหนุ่มคนสาวด้วย โอ้เยอะจริงๆครับวันนี้ เนี่ยผมถามแม่ค้าที่ขายพวงมาลัยบอกเมื่อวานเนี่ยไม่มีนะ เมื่อวานนี้น้อยมาก บางวันนี้แทบไม่มีเลย แต่วันนี้มีทัวร์จากประเทศจีนครับ มาสักการะขอพรองค์พระพรหมในช่วงปีใหม่ โดยเฉพาะเลยครับ พอไหว้ขอพรเสร็จในค่ำคืนนี้ ก็จะไปเที่ยวที่ที่วัดพระแก้ว เอ่อ แล้วก็วัดโพวัดอรุณ แล้วก็สถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปตามต่างต่างจังหวัด เห็นมัคคุเทศก์เขาบอกอย่างนี้นะครับ การมาสักการะขอพรองค์พระพรหมเอราวัณเป็นจุดหมายแรกของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จัดทัวร์มาโดยเฉพาะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับ หลายร้อยคนเลยนะครับ ช่วงเวลากลางวันก็ส่วนมากจะเป็นคนไทยที่มากราบไหว้ขอพรแล้วก็มาแก้บนครับ การแก้บนของหลายๆคนก็แตกต่างกันไป บางคนก็จะมีการ เอ่อ รำนะครับที่นี่มีการรำด้วย แก้บนด้วยการรำด้วย และบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวโดยการรำด้วยนะครับ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องต้องการครับ คนเยอะมากๆครับ เข้าไปไม่ได้นะครับ แน่นเลยครับด้านในครับ แล้วทุกคนก็เตรียมของกราบไหว้บูชา ของกราบไหว้บูชาก็จะมี เอ่อ เป็นพวงมาลัยสี่พวงครับ มีธูปสิบสองดอก แล้วก็เทียนสี่เล่มครับ ถ้าเป็นผลไม้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้มงคล ก็จะมีมะพร้าวกล้วย แล้วก็สาลี่ครับ คนเยอะมากครับ ด้านในก็มีการรำถวายครับ ใครที่บนบานศาลกล่าวเอาไว้หรือว่าบางคนจะรำถวายเลยก็ ก็ได้ครับ เห็น เอ่อ พี่ๆที่เขาขายพวงมาลัยอยู่ด้านหน้าพระพรหมบอกว่าถ้าอยู่ไกลๆก็แก้บนด้วยการรำถวายไปเลย ประสบผลสำเร็จแน่ๆครับ เพราะที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ไม่งั้นทัวร์จีนจะไม่เหมา อ่า เหมาทัวร์มาลงขนาดนี้ครับ พี่ที่เขาขายพวงมาลัยบอกว่าเนี่ยวันนี้สุดๆเลยเยอะมากๆเป็นกลุ่มคนจีน ทัวร์หลาย หลายร้อยคนเลยครับที่มาเนี่ย เยอะจริงๆครับ เป้าหมายก็คือมากราบไหว้ขอพรองค์พระพรหมเอราวัณ แล้วก็ไปเที่ยวตามจุดต่างๆ ก่อนที่จะกลับไปเคาน์ดาวน์ที่ประเทศบ้านเกิดของตัวเองครับ เยอะมากๆครับเนี่ย ทุกคนก็เตรียมความพร้อมครับ คนเยอะจริงๆครับ เป็นชาวจีนล้วนๆเลยครับ ผมถามพี่มัคคุเทศก์เขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้เขาต้องการที่จะมาไหว้ในเวลาช่วงกลางคืนอากาศไม่ร้อน พรุ่งนี้เช้าก็จะไป วัดไตรมิตรครับ แล้วก็จะไปวัดโพ ไปวัดพระแก้ว ไปวัดอรุณ และช่วงบ่ายก็จะไป ที่สมุทรสงครามครับ โปรแกรมวันถัดไปเขาก็จะไปที่ เอ่อ พระพุทธโสธรครับ แล้วก็ไปที่ชลบุรีไปเที่ยวพัทยา หลังจากนั้นก็จะไปที่อยุธยาแล้วก็จะเดินทางกลับมากรุงเทพเพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศครับ นักท่องเที่ยวยังมาไม่หมดนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่ายังมีอีกกลุ่มหนึ่ง ยังอยู่บนห้างอยู่เลยครับ เดี๋ยวก็จะทยอยลงมากันครับ เพราะว่าที่พักอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ไม่ไกล นัดกันไว้ที่ตรงนี้ครับ บางคนก็ยังทานข้าวอยู่นะครับ แล้วก็ตระเวนดู เอ่อ ของอยู่บนห้างเซ็นทรัลบ้าง แล้วก็สยามบ้างนะครับ เดี๋ยวลงมาครับว่าอย่างนั้นครับ บอกยังมาไม่หมดเลย ยังมีอีกกลุ่มใหญ่นะครับ ที่จะต้องลงมา เจอ มาเจอกันที่นี่ นัดกันไว้ที่นี่ครับ ขนาดนี้ยัง เข้าไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แสดงว่ามากลุ่มใหญ่มากๆครับ แน่นเลยครับ ออกมาถึงด้านนอกรั้วเลยนะครับ ออกมาริมถนนเลยครับ คนเยอะมากๆครับ แน่นสุดๆเลยครับพี่ๆครับด้านใน เบียดเสียดยัดเยียดกันเลยครับ โหแรงศรัทธา ล้นหลามจริงๆครับ พระพรหมเอราวัณ สุดๆเลยครับ หลายร้อยคนเลยครับที่อยู่ในนี้ครับ บางคนเข้าไม่ถึงองค์พระพรหมครับ เนี่ยกราบไหว้อยู่ด้านนอกเลยครับ แล้วก็ค่อยเอาดอกไม้ เอาเครื่องกราบไหว้บูชาไปทีหลังครับ เพราะ เพราะด้านในแน่นครับ โอ้ สุดๆเลยครับ คนเยอะมากๆ ผมมาที่นี่ก็มาช่วงกลางวันครับ คนก็ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ส่วนมากกลางวันก็จะมีการรำถวายนะครับ เยอะมากๆ กลางคืนเนี่ย อากาศเย็นๆ นักท่องเที่ยวก็คงจะรู้แล้วครับว่าถ้ามาช่วงเวลานี้ไม่ร้อนครับ เพราะบริเวณนี้ค่อนข้างจะร้อนมากๆ อยู่ช่วงสี่แยกพอดีเลย แล้วคนก็ไม่พลุกพล่าน การเดินทางก็สะดวกด้วยครับ เนี่ยทยอยมานะครับ มี มีฝรั่งต่างชาติมายืนก็คงจะงงๆอยู่ครับ ว่าตรงนี้มีอะไรครับ คนเยอะจริงๆครับ ผมก็เอาบรรยากาศของกลุ่มทัวร์จีนครับ ที่มากราบไหว้ขอพร เอ่อ องค์พระพรหมเอราวัณ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ